ไข่ให้ร้านเนี่ยเว้ย โอ้ย บ่ได้กินเลย บ่เคยกินแมงวันตึกนะลูก เลย แมงวันตึก อันไว้ลูก เทใส่จานนะแมงวันตึกนะ นั่งดีๆ เด้อ นั่งตะหมอบไปเด้อ สภาพ แม่มวยขับรถ
เอายางมาติดแมงวัน
สาดบ่ เออ ว่าวางมันยังไงยังเปื้อน น้ำก้อนเอ้ย ซื้อใหม่กินนี่ อันนั้นน่ะ ผ้าตางหั่น เจ้าปูผ้าตางก่อน เฮือนครัวมันจะบ่เปื้อน มาดาซอยหมูให้หยัง หาม หาม ปูหามไปเฮือนครัวเด้อ รถผู้ขึ้นบันไดเฮือนครัวเลย
ถอย ถอยหลัง
ปิดไปใส่อันว่าสิ้นหมู เซ็ตบาดนี้ แต่เด้อไปเบิ่งของแม่เจ้าเด้อมวย เราว่าเราไปตลาดมาคือกันเราอะ
ไปเบิ่ง ไปตรวจสอบกันเด้อ ฮะ เข้าไป
อ้าว บัดนี้ เปิด เชิญค่ะ เชิญ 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 กินอิ่มปานนั้นพุ่นบ่ จนเปิดประตูบ่ได้ มีหยังอยู่ในรถท่าน เฮ้อ ใช่ยังนะ นั่น นั่น นั่ง พวกข้าวพวกหยังเด้ แก้วดอกแก้วน้ำเอาลงมาแล้วเด้อ ให้ข้าว เออ โถ รับก่อนนี่แหละ สบายดีก่อนครับ เออ เอานะ ซื้อข้าวกล่องมาฝากเจ้านะ
ขอบใจเด้อ
เออ มีแต่น้ำซุปกับข้าวเปล่าได้นางเอ้ย <laughs> เออ ป้า ป้าถอยมา อ้ายถอยเข้ามาบัดนี้ ได้กินข้าวแล้ว โอ้ย ขี้บาปขี้บ่ โอ้ บ่ได้ข้าว บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพู้น ไปเบิ่งก่อน เบิ่งดู เปิดเบิ่งดู มีแต่ข้าวเปล่าบ่จัก โถ ประตูกินข้าวแล้ว
ยังแล้ว
ยังแล้วเหรอวะ โอ้ย
โอ้ย ให้ตัว
ถ้ากินคำบาดกินพ่อเมียที่
กูกะกินเบิดคำ กินรอดนี่เอาซื้อมาเดี๋ยวจังปิ้งชิ้นหมูน้ำดัง
นี่นะ กิ๊บก็มาฮอดเลย
กิ๊บก็มาเลย โอ้ บาทนี่เนาะ แก้วลุยล่ะ ทางในมียังนะ เอาถ้วยมาใส่น้ำซุป อันนั้นน้ำดำนะ น้ำจิ้มเด้อ
โอ้ย ที่มากินนี่ ไปที่กูอยากเข้าอีกไป นี่กินนี่จูมักเลย กินนี่เอาประตูมาใส่มันเปื้อนหมดแล้วที่
นะ เนาะ ไป ไป ย่าไปรถ โอ้ ไอ้ เอาถอย เบิ่งน้องอันดา เบิ่งไงอันกินก่อน
ข้าวเต็มถ้วย
มีที่อะไร มีที่
เอาคือบ่เอาถ้วยมาใส่น้ำซุปอีด่า ชดน้ำซุปให้ประตู ชดน้ำซุป
ใส่หมูกินเลย
คุณ เอ้า บ่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้ น้ำจิ้มตู้ไอ้บ่แซ่บบ่นัวน่ะ หวดโลด น้ำซุป ไก่ทอด
เรียบร้อย
ฮะ ปาโธ่
มากินข้าวค่ะ
ปาโธ่ สบายดี มาแต่ไสเจ้านั่น
มาซื้อเครื่อง
ใช้เครื่องเจ้านั่น
หมากพริกอยู่ใน
พู้น นั่นกับผู้ ปาโธ่ คือบ่ได้พ้อแต่โดนแน่ผู้ โอ้ย
ป้าได้กินข้าวแล้วฉันดีใจ
ข้าวขาหมู
นั่งดีๆ ดีกว่าเวลา
นั่งแบบสุภาพสตรีดู
ข้าวเหนียว
เด็ก เอาข้าวเหนียวกินกับหยังตู้ มันเด็ก เอ้า นี่ ไก่ทอดนี่
เอ้ย พ่อเราอยากข้าวเหนียว
นี่ มีอีกกล่องหนึ่งนี่ ข้าวเจ้า
เรากินบ่เป็น เราบ่เคยกิน
เอาถ้วยใหญ่นะมาให้เรา
ไข่ให้หลานแน่เว้ย โอ้ย บ่ได้กิน บ่เคยกิน แมงวันตึกนะลูก เลย แมงวันตึก อันไว้ลูก เทใส่จาน แมงวันตึกนะ นั่งดีๆ เด้อ นั่งจะบอกไปเด้อ สภาพ แม่มวยขับรถ
เอายางมาติดแมงวัน
อุ้ย หอมเลย แต่ว่ากินบ่ได้แล้ว
กินเลย
บ่ไหวแล้ว
มันอิ่ม
เบิ่งๆ มัน
ว้าว
แล้วน้ำจิ้มหั่นถอกแช่หั่น โฟมหั่น ให้ข้าวมาประตูได้ มีบ่ข้าวนั่น ฮะ มีอยู่บ่ เรากินข้าวกับไก่ทอดเราอะ เราบ่กินข้าว กินเบิ่งข้าวขาหมูหั่นแซ่บ เดี๋ยวขี้บะขี้เบาะเราเนาะ
อ้าว กินข้าวนำเด้อ
ช่วงก่อนทุกคน ทุกคน เขาเจ้าสิบ่มีท้องใส่แล้ว
แม่นบ่
ฮะ
มีท้องใส่
ว้าย เวลากินสะบุนมันสิเสาะ บ่ได้ลักถ่ายอีก ไปเปิดถ่ายอีกอีละบาดนี้ จัดเต็ม คุณเอาหามเอาไปเฮือนครัวเลยเด้อ มีน้ำบ่ มีสาดบ่ ว่าวางมันยังไงยังมันเปื้อน น้ำก้อนเอ้ย ซื้อใหม่กินนี่ อันนั้นน่ะผ้าตางหั่น เจ้าปูผ้าตางก่อน เฮือนครัวมันยังบ่เปื้อน มาได้ซอยหมูให้หยัง หาม หาม ปูหามไปเฮือนครัวเลยรถ ปูขึ้นบันไดเฮือนครัวเลย
ถอย ถอยหลัง
ปิดไปใส่อันว่าสิ้นหมู เซ็ตบาดนี้ ถ้าผักเฮาหมาดบ่มวย เตาแพงเนาะ อยู่พุ่น 60 ปลายนะ นี่ 85 พุ้นเตา ไปเด้อ ไปเบิ่งของแม่เจ้าเด้อมวย เราว่าเราไปตลาดมาคือกันเราอะ
ไปเบิ่ง ไปตรวจสอบกันเด้อ ฮะ ถือเข้าไปบ่ แม่น
ถือเข้าไปไว้เฮือนครัวพุ่นนาย ผ้าตังตัวที่ว่าเฮาม้วนน่ะ ปูไว้แล้วก็วางเครื่องมันจังบ่เปื้อนกะโหลเฮา แล้วก็จังปู แล้วก็กล่องหมูนี่มาหามเอาเนาะ สองคนเถียงประตูเราบาดนี้ เนี่ยประตูกินข้าวพุ้น มุมบัมมุมบัมอยู่พุ้น
กินข้าว
ผักกับลาบหมู อันนี้หมู 10 โล
ขอไข่เบิ่งอยู่
ไปเอาน้ำก้อนใส่พอแล้ว เพราะอันนี้อันภูมิมาจากเฮือนด้วยเด้อตัวนี้ เดี๋ยวงานเดี๋ยวเอายึดคืน <laughs> ไป บ่ไร ข่อยต้องมีวันเกิดลูกข่อยยังควงหน้าอยู่ <laughs> น้องคนยังเป็นห่วงหมู่อยู่นะ <laughs> มาข้อเลยไปตำแจ่วพงกิน มวยบ่ได้ไปตำแจ่วพงแล้วนะ
โดย
ก็แจ่วพง เออ แจ่วนั่นได้แจ่วกับม่วงนะมีอยู่เนาะ ไปไว้ ไม่ไปไว้เตียงพู้น ข้างในบ่ได้มีเลยเนาะ บางเรื่องมันแตกได้ เกือบแสนบ่ได้ค่ะ ซื้อมาใหม่เป็นใหม่บ่ได้ ไปเบิ่ง โอเค ไป ฮอน เออ ตั้งไว้ดุมก็ได้ ยังใส่อยู่ ไป อันนี้ถือไว้ก่อน เดี๋ยวก้อยแจ่วกิน โอ้ย เอาตักเอาถ้วยตักใส่เด้อ
มาเอา
ฮะ
ตักเสร็จทั้งทงแล้วบ่ หรือว่าแกะออกแล้วตักแค่ปกแล้วบ่ หรือว่าอะไร
เอาตักใส่ข้างถุงถ้ามันเดี๋ยวมันสิจืด
เนาะ
ถ้วยมันก็ใส่ค่าถุงรถอ่ะ เออ ใส่อันนั้นเลย เอาถ้วยใหญ่ๆนะกว่าเจ้ากะ
มันมีถ้วยใหญ่โดยนั่นเลย มีถ้วยเลยถ้วย เอาจานหน่อยก็ได้
มวยกับตุ๊กตาอันน่ะไปเอาผ้ายางมานะ มาปูบ่องเฮาวางของ มันจังบ่เปื้อน อันกะโหล ผ้าตังอยู่ใช่ผ้าตังนะ
หลังบ้าน
ซอยเบิ่ง ถ้าว่ามันกะพอหมู่กินกะเอาไว้ขั่วก็ได้เนาะ เบิ่งมันเด้อ มันเวลาเฮาซอยมันหยังนะ เฮาก็ใส่ถุงยางอัดไว้ แล้วก็ใส่น้ำก้อนไว้ ย่านมันเหม็น ย่านมันเน่า มันเบิดก็ไปซื้อน้ำก้อนมาใส่ เฮามีโฟมเฮาอยู่ หนังมันน่ะ เฮาก็แดะมันออกก่อน ซอยใส่ ลวกก่อนนะเนาะ ลวกแล้วเฮาจั่งมาแดะอันน้ำมันมันออก
เพราะว่าใส่น้ำมันหลายก็มันอยากนั่นเนาะ
แม่น เฮาต้องแดะอันเอาแต่หนังมันเด้อ บ่เอาเด้อน้ำมัน
น้ำมันน่ะสิออกไว้ต่างหาก
แม่น แล้วก็มัดถุงไว้ แล้วก็มาอันเอาอัดลงอีก ตอนบ่ตัดก็ได้ล่ะ เอาพับมาแล้วก็อัน
พับสั้นๆ
เพราะว่าตอนแลงเจ้าก็สิเฮ็ดอยู่เฮือนครัวให้ได้ซอยอย่างนี้ พับเคิ่งเอา เวลาเฮากินเฮ็ดอยู่ได้ กะโลเฮาบ่เปื้อน เฮาปูผ้ายางก่อน เอ้า บาดนี้ โอเค มาบัดนี้ โอเค จับมาโลด เอาโตะ เอาทั้งบ่เปื้อนนั่นขึ้นมา เอาปูหม่องที่เจ้าสิวางเครื่องนี่นี่
ถ้าบ่ได้เจ็บก็ได้ดู
บ่เป็นหยัง บ่เจ็บกะ เออ นั่นแหละ ตั้งเลย
สั่งไก่แล้ว จะเอาไปเอาเขาสองโต เออ มาบอกพูดกันเลย มาห่มก่อนลูก ย่าเหนียวก่อน
เพราะว่ามันจั่งบ่เปื้อนกะโลเฮา เวลาเฮาอยู่ให้กิน นั่นกะ
มาพี่
ปูส้นยาวไปเลยก็ได้ แต่ว่าชุมเจ้าอยากซอยหมูบ่แลง ซอยอยู่ไสหมู
หมูบ่ ว่าสินั่งซอยอยู่นี่
นั่งซอยอยู่นี่ก็ปูยาวไปโลด บัดเดียวโลด มันจั่งบ่ได้ลุก
ปูยาวไปเลย
แม่น ยาว เออ พัดลมก็มี แต่เปิดพัดลมใส่นั่งซอยหมูแล้วบัดนี้
ค่ำๆ แล้วซอยมัน
เออ โอเค บัดนี้
ค่ำๆ
แหลมเลย
ค่ำๆ แล้วก็ล้างผักล้างนี่เลย เรียบร้อย เอาหมากข้อไอ้บุญมานี่
ฮะ กินนำกันได้ มาก่อยแจ่ว แล้วโฟมเจ้าบ่ยกมาพี้บ่ อย่ามันซึมลง
เดี๋ยว
มันเย็นนะ มันสินั่นได้
โอ้ น้องหมวย
ไปบ่ ไปหมวย
ได้ หมวยยกเธอนี่ อันไข่ซามเอาก่อน เอาไว้ไป
เดี๋ยวนี้ พุ่น พุ่น วางพุ่นได้
เดี๋ยวสิ บ่ สิเอาผ้าบาดยับมา
เอาได้ได้นั่นกะ บ่เข้าจำก็ได้ดอก
ไปซะ มาปิด ต้องทำมาล้างผักไหม เดี๋ยวสิบอก
บ่ได้อยู่ล้างน้ำได้เนาะ มันค่ำผู้คนว่า พี่น้องแดดอ่อน แดดบดนี่ ล้างมาแล้วนี่ ล้างมาไว้ ตะกอตะกร้า
เออ กระซาม
ชามนั่นเด้ ที่ชื่อมาน่ะ
โดย โดย โดย
เบิ่งดูเครื่องปรุง ตำบักหุ่งครบอยู่บ่ เจ้าได้หยังเจ้านั่น มาเบิ่งดูของเจ้านะ ซ้ำบ่ชุมเฮา
เจ้าได้หยัง
เออ ฮะ ไป มาเบิ่งพี่
ได้ไข่
พุ่น พุ่น ไปพุ่น <laughs> ไปหมวย
นี่ เบิ่งตรวจสอบก่อน นี่ นี่ แล้วก็ได้นี่ ได้จอง ได้บ่วง ได้กระโตก นี่มาแต่งผ้าขาว ทำไว้เอ้ย
ใช้มีดจ้ะ
โดยมีดสองอัน แล้วก็น้ำตาล เกลือ แป้งนัว ปลาแดก หมากพริก ไข่ หมากนาว แม่นัวกะซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำนี่โดย
อ่ะ แต่ว่าโอเคแหละ เฮาก็ซื้อมาเพิ่มอยู่ เกลือแป้งนัว จะอยู่ใส่บ่หมวย เดี๋ยวไหนน้องก้นแม่เจ้าหาถุงยางขาวฮะ
แรงต้มไข่เลย
เดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
ถุงหมกส้มเขาได้อยู่ใส่
เอาไว้ห้องเลย
โอ้ ดูว่าลืมเอามานะ
ไว้ห้องแล้ว
เป็นไรเมื่อยบ่ ฮะ เมาแดด เมารถ
มันหนักแท้
คอยเบิ่งซอยแหละ ชุมเจ้าเอาใส่ถุงเด้อ บ่พาคั่ว ซอยๆ ให้เป็นนั่นละกะ เอาใส่ถุงใหญ่ๆ แล้วก็อัดน้ำก้อนลงไปใส่ กล่องโฟมตัวนั้นหั่นบ่เอาหมูลงกะยา เพราะว่ามื้อเช้าซื้อน้ำก้อนมาใส่ให้แขกคนกิน ถ้าอันโฟมมัน
หมูนี่ซอยแหละ มื้ออื่นยังขั่วบ่ หรือว่าแนวใด มื้ออื่นยังขั่ว
มื้ออื่นตอนเช้าจังขั่วเอา ถ้าว่าขั่วแล้วมันสิชุ่ง
โดย โดย โดย
เนาะ
มีแต่ข้าวซอยแล้วใส่น้ำแข็งโปกเอาเนาะ
แม่น ก่อนสิขั่วกับปรุงหยังหั้นแหละ โดย หมากตอกหมากแตง แหน่เบิ่งเนาะ พอเครื่องก็เห็นบ่เครื่องในห้องนะ
เห็นแล้ว
เห็นได้
ยิ้มบานเวอร์เลย
ยิ้มบานเวอร์เลย
มาก็เซอร์ไพรส์แล้วแหละ
มาแล้วเซอร์ไพรส์ ไปใช้มามื้อนี้ ไปสารภาพมา
ถามเยอะไหม
สาม เที่ยวที่สามมาได้นี่
มา
ไปใส่มาบ่
ไปใส่มา
ไปหาหมู่
แล้วก็สอง
บ้านหนองผือ สอง ก็ไปหาหมู่อยู่ป่าพะล่อม สามก็ไปสั่งไก่
บ่มีบ่ สี่
สี่ก็คือเซาเมื่อยแล้วก็มานี่
บ่มีห้าเนาะ
บ่มีห้า บ่มีไผ
ผ่านอยู่บ่หมวย
ผ่าน แต่บ่มีห้า
เออ <laughs> ผ่านหั้นนะ
กินจะสิช่วย
ว้าย บาดนี้โอ้ย อายเพิ่นเด้
เอาคักๆ ด้วย ข่อยบ่ได้ผิดคำสัญญาเด้อ ข้าวขาหมูก็ซื้อมาให้แล้ว ปีกไก่ทอดก็ซื้อมาให้ คักอยู่บ่
แซ่บคัก
ก็สิอยู่นำได้อยู่ อยู่นำสาวบุญแบบนี้เนาะ
อยู่ได้ปะ อยู่ได้ปะ นำหมด ได้หมด อยู่ปะ
อยู่นำมวยนะบ่ได้แล้ว อดข้าวเหรอ
พากันในท้องแห้งเบิดมื้อสิ โอ้ย
ยังดีได้ขนมเอื้อยบุญแก้ไขก่อน กินเบิดแล้วบ่ขนมนะ
เบิดแล้วบุญ
เบิดละ
อ้าทุ
แสดงว่าหิวแฮง
สามารถสองมื้อเลยพอดี
แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่ อันว่าข้าวขาหมูนะ เคยกินบ่
บ่เคย
บ่เคยกิน
อิ่มบ่หมวย โอ้ วันนี้นุ่งโซ่นี่ยังพออากาศร้อนเนาะ นุ่งโซ่กันนี่
ไป ฉันไปหาก้อยเอาแจ่วม่วงเลย อันบ่ต้องมีมากินหมากข้อปะ ไปอยู่เตียงพุ่นปะ คือว่าบ่ได้พกพ่องหยัง คือว่าครบเนาะ
เออ ไป
เอาไปลองพุ่นได้เกือบข่อยเนาะ
ก็เปิดกันเลย
เอาไปให้ข่อยเด้อ <laughs> ขึ้นทางหนึ่ง เบิ่งแล้วว่าเครื่องนะ เบิ่งเครื่องก่อน แม่มวยเจ้านะ เคยไปขึ้นบ้านขึ้นช่องหมู่นะแบบนี้อยู่บ่ นะ เคยเป็นเครื่องครบอยู่บ่
บ่ ไปขึ้นบ้านแต่ละคนก็บ่ค่อยเห็นมันได้หลาย
บาดนี้เนาะ หมากไม้หมากตอกนี่ก็บ่ต้อง มันบ่เอาหมากพร้าวเป็นเครือก็ได้ ทางอันเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเฮามีผ้าขวัญ เฮาเอาหมากไม้ใส่ผ้าขวัญ แล้วก็ขนม น้ำส้มน้ำหวานใส่ก็พอ
แล้วก็ไข่
ไข่ไก่มาใส่ผ้าขวัญ แล้วก็ติบข้าววางเนาะ
ข้าวติ๊บหนึ่งก็ได้บ่ เออ
ได้
แม่น้องมวยสิออกไปซื้อเอามาแลงเลย
ซื้ออยู่ห้างมินิมาร์ทก็มี
โดย
อันนี้อันเวลาเพิ่นถามเด้อ นี่จอกนี่ เวลาเพิ่นมากางโต๊ะ หรือว่าเวลาเพิ่นมื้อเช้านั่น จอกนี่ให้ใส่กับน้ำเขียวนี่ไว้เพิ่นแขกคนกิน แต่ว่าน้ำก้อนนั่น เพิ่นไปให้น้องมวยไปซื้อจัก 10 20 พันมาใส่กล่องโฟมมาตั้งไว้
ตั้งหน้าบ้านเลย
แม่น ตั้งโลด ไผเกียกกินกับเอาน้ำก้อนใส่ เพราะว่าเฮาบ่มีกระติก นี่อันถ้าว่ามีอันกะปินี่ มื้อเฮาสิเอาไปรับเอากระปุ้น
โดย
กระปุกกะปิ แล้วก็กระปุกอันใส่น้ำจิ้มไก่
โดย
คือมีตะกอกตะเกียบบ่วงยางครบไปเลย
โดย
มักสีใดพัดลม
มักสีนี้
เออ ดีแล้วจะมักสีนั่นนะ น้องมวยกองในสีฟ้านะ
น้องหมวยจองแล้วได้นี่
ฮะ จองแล้วบ่
เอาสีนี่โดยบ่เอาว่ะให้เจ้าว่ะแต่พ่อแล้วก็จะเอาสีนั่นนะมันเข้ากับสีดำเพิ่น
เคลียร์กันเองรถนะเนาะ เคลียร์กัน
โดย
ถือว่าเครื่องของพ่อพี่น้องเลย
โดย
ของอยู่ของกินบัดนี้มีแต่รอถ้า เพิ่นไปสั่งจองเต็นท์ไว้แล้วว่าจะเพิ่นสิมาให้จักโมง รอเบิ่งอีกสักหน่อยเนาะ
โดย
โดยไปพักผ่อนกันพ่อพี่น้องเลย
โดย
ตอนนี้
หามเตียงมันยับไปเองดู
ประตู
ประตูยังบ่ลุกไปแมงวันหลายแท้อันนี้
เป็นธรรมดาเนาะ
เป็นหลายแท้แมงวัน
อ๋อโธ่ อิ่มแล้วตู้ มีแห้งนะบ่บัดนี้
ใส่ถุงยางไว้เด้อนะ เอายางกลัวไว้เด้อ อย่าถิ่มเด้อตัวนั้นนะ เอาถุงยางปิดไว้
กลมไว้ ใส่กล่องไว้ก็ได้
มันหลายแซ่บ เสียดายเด้
ข้าวขาหมูแซ่บได้อยู่หลัก 8 นี่
โดย เอาไว้ให้ลูก
โอ้ ได้กินแล่นลับเลยกินนี่ แสดงว่าหิวข้าวอันนี้แม่นบ่
โดย
แล่นลัดแล่นต้อนเลย
โดย
มันฮ้อนบ่ นะ รอพัดลมใหม่มึงดูซั่น
พัดลมใหม่ พัดลมใหม่แล้ว
พ่อบ่แม่นบ่
หืม
ไหน เฮ้ย เพาะน่ะ เห็ดเผาะบ่แม่นบ่เพิ่นว่า
เห็ดเผาะ
เอาออกรถถุงยางนะบัดนี้ มีแต่สิใช้งานมันได้บัดนี้ เนาะ
ทดสอบพัดลมใหม่
แล้วเดี๋ยวมันเปิดได้บ่ได้
ได้
เปิดบ่ได้ก็จะได้เมื่อคืนบ่ได้
แต่แม่น้องมวยไทยเท่าไหร่ น้องเตยอย่าบอกเด้อ
ลมบ่
บ่มีทางสิบอกนะ
บ่มีทางสิบอก
ของไทยบ่
เออ กับของไทยอะเนาะนี่
ประมาณ 1,100
1,100
ไม่ถูกต้องค่ะ
อะไรนะ บอกเลย
จัดไปเลข 3 เลย
มาเลข 2 ก็ได้แหละ
จึงให้อ้ายลงมาเย็น โอ้
พอกดใส่รถ ใส่ถึงกัน
ได้ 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 โอ้
พัดลมตัวนี้อันในเฮือนเฮาก็ใช้อันนี้แหละ ยี่ห้อเดียวกัน อ้าโธ่ สินอนลืมตื่นได้เนาะ มีพัดลมระบาดนี่ จะไปดงนุ่งสิ้นนอนได้ ตื่นมาสิ้นอยู่ <laughs> สิ้นกบหัวเพลงแน่นอนมวย <laughs> อ่ะ สวัสดี มีแต่น้องหมวยขอบุญขอบคุณบัดนี้ให้แม่จักบาทเนาะ มาพ้อแล้วบัดนี้ แม่เพิ่นก็ไปหาหมู่หาคู่ ประมาณจักคนหามื้อนี้ กะพออยู่บ่ซี้นหมูเฮานี่
บ่พอก็บ่เป็นหยัง โดยน้ำจิตน้ำใจ เพราะว่าตอนเวลาเฮาบ่มีเฮาก็ไปหาหมู่ เวลาเฮาได้เฮือนได้บ้านเฮาก็อยากให้หมู่มาเห็นมายินดีนำเฮา
ดีแล้ว
บอกให้หมู่มานำกัน เพราะว่าบ่เคยถิ่มเคยปะกัน
ดีแล้ว ดีแล้วแบบนั้นเนาะ
บ่เคยลืมหมู่ เวลาเฮามีก็ไปหา คันมาก็มา บ่มาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าน้ำใจเฮาได้ไปหาหมู่แล้วก็พอใจหั้นนะ
แม่น เฮาต้อง เวลาเฮามีเวียกมีงานเฮาก็ไปหาเนาะ หมู่จั่งได้คิดว่า เออ เวลามีเขาเจ้าจัดงานก็เขาเจ้าก็ยังมาฮอด เฮาก็ไปฮอดมันแน่ว่าเนาะ
ที่ว่าอยากให้หมู่มาเห็นหมู่ยินดีนำเฮา เพราะว่าเฮาก็บ่เคยลืมหมู่
มีแต่ว่ามื้ออื่นนี่เฮามาแหละ เฮาสิไปรับเอาอันน่ะข้าวปุ้นอยู่เฮือนของแม่น้องเด็งๆ มื้ออื่นนี่
โดย
เนาะ รับเอาข้าวปุ้นแล้วก็ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดนี่ก็สิมาใส่จาน แล้วก็เอาน้ำจิ้มมันใส่ แล้วก็แพ็ค มันมีเครื่องแพ็คอยู่ วางตามโต๊ะเนาะ มีแต่น้องหมวยแหละเบิ่งนำโต๊ะนำตั่งเด้อนางเด้อ แขกคนมา บอกหมู่บอกหยังอะไรหานะว่าหมู่เจ้านั่น
โดย
อย่าลืมเด้อน้องเมย์เด้อ
โดย โดย แม่กับน้องเมย์ แล้วก็สาวเมฆ แล้วก็น้องโม สาวบุญก็บอกแล้ว
สามเบิดทั้งมวลบัดนี้ ทั้งซื้อของอยู่ของใช้ที่มาในมื้อนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือของแม่เปียน แล้วก็พ่อแซนดี้ พ่อใหญ่ใจดี แล้วก็พัดลมสองตัวนี่เป็นของอ้ายคำตัน
โดย
โดยอยู่ฝั่งไทย ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่น
โดย
โดย อ่ะ
แม่น้องหมวยก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เปียนกับพ่อแซนดี้ กับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ โดยที่มาสมทบทดช่วยน้องหมวยทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ให้มาส่ำใดก็ให้ไหลคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า แม่น้องหมวยก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มีแต่มือ 10 นิ้วยกขึ้นใส่ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อแม่เด้อ ลูกก็ดีอกดีใจหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ที่มาถึงมื้อนี้ ลูกก็สิทำดีให้มันที่สุด ลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆ แม่ขึ้นเหนือลงใต้ ขอให้มีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองรักษาแม่ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดทั้งสามท่าน ให้ร่ำให้รวย ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรทุกคนตลอดไป ร่ำรวยเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โดย
ขอบคุณขอบคุณอ้ายคำตันนำเด้อ โดยทานมาส่ำใดก็ให้ไหลคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่า ให้อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ให้อ้ายมุ่งมั่นสมปรารถนา ขอให้ฮุ่งให้เฮืองไปเมื่อหน้า ครอบครัวเฮือนซานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความสุขความสุขกายสบายใจเด้อ โดย
โดย
แม่น้องมวยกะขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ไปเบิดสุผู้สุคนที่มาช่วยจนถึงจุดๆ นี้ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอบคุญขอบคุณเอื้อยแซนดีกับอ้ายแซนดีของเฮาเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยไปเมื่อหน้าเด้อ
โดย มีแต่ว่าขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วกะอนามัยเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน วันนี้เฮาก็คือว่าทำภารกิจว่าบ่ครบกะจักเบิ่งนำกันเนาะ ตัวใดที่ว่ามันขาดเหลือหยังก็เบิ่งบอกกัน
ดีหลายแล้ว
โดย ตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยเข้ามา บัดนี้ พัดดอกพัดลมก็มีเด้
โดย
นอนเย็นจ้วยๆ บัดนี้ โตละ 1,500 บาท
โดย แม่น้องว่าบ่ถืกเนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นลดให้ยังเหลืออยู่ 1,400 เนาะ
โดย
โดย ก็เพิ่นได้ชดช่วยกัน
ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่เปียน แล้วก็พ่อแสนดี แล้วก็พ่อใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งเด้อ โดยที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจชดช่วยน้องหมวย โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพเข้มแข็ง สาธุ ขอบคุณขอบคุณ โดย ขอบคุณคือกันเด้อ
โดย
แล้วก็แม่น้องหมวยก็สิฝากในช่องเอื้อยบุญไปถึงทีมงานสายบุญเบิดสุผู้สุคนเด้อ มายินดีขึ้นเฮือนน้องหมวยมื้ออื่น อยู่ดีมีแฮง มื้อจบมื้องามเด้อ ฝากไว้เด้อ บ่ว่าบ่าวเตียง บ่าวเสียง บ่าวจัน หรือว่าบ่าวบุญ บ่าวยาว บ่าวตูน หรือว่าลุงเฮิม บ่าวลี เบิดสุผู้สุคนในทีมงานสายบุญ แม่น้องหมวยก็บ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่น ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่าน ร่ำรวยมาหน้าเด้อ
โดย ถ้าว่าทางทีมงานเฮาได้เบิ่งคลิปเนาะ เชิญชวนมาเบิดทุกคน หรือว่าทางยูทูบเบอร์เบิดทุกคนที่เข้ามาหาน้องหมวยฮักแพงไปพี่น้องเอ้ย
โดย
เชิญมา มีหยังกินก็กินนำกัน ตำบักหุ่ง โดย มวยน้องหมวยเนาะ
โดย มีหยังแม่น้องหมวยก็ดีใจ โดย
ซะโอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอพักผ่อนก่อน เลาะตลาดกับน้องหมวยขาจนสั่นเหมือนน้องหมวยเนาะ โดย สบายดี ขอบคุณขอบคุณเด้อ ไปแล้วให้พี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะ